วันเนี้ยออฟฟิศเราฝนตกเลยแหละ ผมมีคำถามมาถามคุณครับคุณพิมพ์
อุ๊ย เอาใหม่ อุ๊ยอุ๊ยขอโทษขอโทษอุ๊ย
ผมมีคำถามมาถามคุณครับคุณพิมพ์ รองเท้าอะไรหายากครับ
รองเท้า สั่งทำพิเศษมั้ง
ผิดครับ รองเท้าหาย ว่าแต่ประตูกลัวอะไรครับ โอ้
เรียกเลย ว่าประตูกลัวอะไร
กลัวโดเรมอน
อืมกลัวไฟ
เพราะอะไร
ประตูมันหนีไฟไง
อ้าวรอ คุณพิมพ์ คุณรู้ไหมว่าทำไมกาแฟแก้วเนี้ยมันถึงอร่อย
อืม กาแฟมันแพงอ่ะ มันดี มันหายาก แล้วบรรยากาศก็มันก็อร่อยขึ้นนะมั้ง
อืม
ไม่ใช่หรอ
คุณพิมพ์ ผมว่าคุณลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไป
ก็ไม่เนาะก็ไม่มั้ง
ขายเลยแล้วกัน กระติกน้ำร้อนสองสี่สองสองกดน้ำได้สามรูปแบบ กดยังไงได้บ้าง ด้านบนหนึ่งด้านบนอีกสองด้านล่างอีกสามแล้วกระติกน้ำร้อนเนี่ยเป็นของที่ไหนเหรอครับ
ก็ต้องเป็นแบรนด์ของ misushita อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่ากดน้ำได้ถึง สาม ทิศทางน้ำร้อนเดือดร้อยองศา แล้วที่สำคัญเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายโดยตรง ใครที่สนใจกระติกน้ำร้อนที่ได้ทั้งคุณภาพมาตรฐานและรับประกัน จิ้มลิงก์ที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เอ้ยจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ
ก็ถูกแล้ว <laughs>